สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Life School Channel ทุกคนนะครับ อยู่กับผมนิวนนท์เมธกับรายการ Does It Really Work นั่นเองนะครับ รายการทดลองเชิงสร้างสรรค์สนุกๆนะครับ ที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาทำการทดลองกับพวกเรากันที่นี่เลย กับสิ่งต่างๆ ที่อยู่ใกล้ๆตัวของเรานั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับ โอกาสสักครั้งหนึ่งเนี่ยที่เราเนี่ยจะได้เข้าครัวนะครับ ก็คือโอกาสที่เราอยากจะเลี้ยงดินเนอร์สุดพิเศษให้คนสำคัญของเราใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งแน่นอนเลยนะฮะว่าการปรุงอาหารเนี่ยนะครับ เราเนี่ยต้องไปสัมผัสกับเครื่องปรุงต่างๆ มากมายนะฮะทั้งที่ไม่มีกลิ่นฉุนและมีกลิ่นฉุนนะครับ เช่น พวกกระเทียมนะฮะพวกหอมอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับ จะมีกลิ่นหนึ่งที่มาติดมือเราได้ง่าย ๆ เลย แล้วล้างออกยากมากๆนะครับ เวลาเรากินข้าวกับเธอเนี่ยนะฮะบางทีนะครับอาจจะแบบหยิบมือเธอขึ้นมาจับมือขึ้นมามองหน้านะครับด้านมีกลิ่นกระเทียมลอยโชยออกมานี่ความโรแมนติกของเรานี่พังทลายไปเลยคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับนิวนนท์เมธคนนี้เนี่ยเลยไปสรรหาถึงวิธีดีๆนะฮะในการปอกเปลือกกระเทียมยังไงนะครับ ให้สัมผัสกับมือของเราเนี่ยน้อยที่สุดมาฝากกันนั่นเองนะครับ และถ้าอยากรู้กันแล้วเนี่ยนะครับว่าทำอย่างไรเนี่ยไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ไปชมกันเลย เอาล่ะคุณผู้ชมครับถึงเวลาของการทดลองกันอีกแล้วนะฮะและก่อนอื่นเลยผมจะมาแนะนำอุปกรณ์กันซะก่อนนะครับวันนี้อุปกรณ์ผมเต็มโต๊ะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นที่อย่างแรกก่อนเลย ใหญ่ที่สุดด้านนี้เนี่ยนะฮะนี่ก็คือเตาอบไมโครเวฟนั่นเองนะครับปัจจุบันนี้นะฮะต้องบอกว่าไมโครเวฟนะครับพัฒนาไปไกลกว่าสมัยก่อนเยอะแล้วนะครับสมัยก่อนนี่ตั้งได้แค่เวลาอย่างเดียว สมัยนี้นี่ตั้งเมนูได้ด้วย อยากจะอบ อยากจะละลายน้ำแข็ง อยากจะทำให้สุก อยากจะต้มน้ำกดได้อย่างง่ายดายมากๆเลย เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูต่อไปนะครับ และอุปกรณ์อย่างต่อมาของเรานะฮะซึ่งก็คือตัวปัญหาของเราเลยในวันนี้คือสิ่งนี้คุณผู้ชม นี่ฮะคือกระเทียมนั่นเองนะครับ กระเทียมนี่นะฮะถือเป็นเครื่องเทศเครื่องปรุงรสอย่างหนึ่งเลยนะครับที่มีกลิ่นฉุนมาก และกลิ่นนั้นสามารถติดมือของเราไปได้นานเลยนะครับ จะล้างยังไงก็ล้างไม่ค่อยออกด้วย แต่วันนี้จะมาโชว์วิธีกันว่าจะปอกกระเทียมอย่างไรนะครับ ให้ง่ายกลิ่นติดมือน้อยที่สุดนั่นเองนะครับ และอุปกรณ์อย่างที่ 3 ของเรานะครับ นั่นก็คือสิ่งนี้ครับ มีดทำครัวนั่นเองนะครับถึงขั้นตอนนี้แล้วนะฮะน้องๆทางบ้านคนไหนอยากทดลองตามพี่เนี่ยนะครับแนะนำให้ไปตามคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณปู่คุณย่าหรือญาติผู้ใหญ่ก็ได้ครับมาใกล้ๆตัวหน่อยละกันเพราะว่างานนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับมีของมีคมด้วยมีอุปกรณ์ไฟฟ้าแบบนี้ด้วยนะฮะอาจจะเกิดอันตรายกับน้องได้นั่นเองนะครับเอาละฮะของของเราครบทั้ง3อย่างนี้แล้วนะครับถ้าไม่อยากรอช้าแล้วแล้วก็เริ่มต้นทดลองขั้นตอนที่1กันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม ขั้นตอนแรกนะครับเริ่มต้นด้วยการนำกระเทียมนะครับมาหั่นก่อนนะครับบริเวณทั้งหัวและด้านท้ายของกระเทียมอย่างละนิดนั่นเองครับคุณผู้ชมครับนี่นะฮะหยิบกระเทียมมาหนึ่งหัวแบบนี้นะครับจากนั้นทำการหั่นนะครับทางด้านหัวและด้านท้ายของกระเทียมครับคุณผู้ชม นี่นะฮะ ค่อยๆหั่นไปนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับปุ๊บหนึ่งด้านนะฮะ อีกด้านหนึ่งนะครับ สองด้าน โอเคครับจะได้ประมาณแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมโดนหั่นทั้งด้านหัวแล้วก็ด้านท้ายด้วยนะครับทำแบบนี้ไปนะฮะทั้งหมดเลยนะครับผมจะขอใช้ประมาณสัก3ชิ้นก็พอนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับหยิบมาเลยนะครับแล้วก็หั่นไป ปุ๊บ นี่นะครับด้านหัวไปแล้วนะครับด้านท้ายตามมา โอเค2ชิ้นแล้วนะฮะ ชิ้นสุดท้ายครับคุณผู้ชม ด้านหัวนะครับ ถึงตอนนี้นะครับกลิ่นกระเทียมนี่หึงออกมาอย่างรุนแรงเลยนะฮะ เชื่อได้ว่าถ้าเราจับมันมากกว่านี้เนี่ยนะครับกลิ่นจะติดมือของเราไปอีกนานเลยคุณผู้ชม โอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้นะครับเราจะได้กระเทียมนะฮะที่ตัดทั้งด้านหัวและด้านท้ายออกมาอย่างนี้นะครับ ทั้งหมด3ชิ้นด้วยกันนะฮะขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะนำเอากระเทียมนะฮะที่ได้หั่นหัวท้ายแล้วเนี่ยใส่เข้าไปครับในเตาอบไมโครเวฟนั่นเองนะครับนี่ผมก็จะเอาไปใส่นะฮะในถ้วยเล็กๆของผมถ้วยนี้ก็พอ นะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปในเตาอบไมโครเวฟที่ผมเตรียมเอาไว้ครับคุณผู้ชมนี่เปิดออกมาเลยนะฮะแล้วก็ใส่เข้าไปครับ นี่แบบนี้นะฮะ จากนั้นก็ปิดเตาอบไมโครเวฟนะครับแล้วก็ตั้งเวลาเอาไว้ประมาณสัก1นาทีก็พอนะครับแบบนี้ฮะปิดมานะครับเดี๋ยวนี้ผมบอกแล้วนะว่ามันง่ายจริงๆกับการตั้งเวลาไมโครเวฟนะครับ นี่ด้านนี้นะฮะจะมีปุ่มบอกอยู่แล้วนะครับว่ากดมา1นาที ปึ๊บแบบนี้แล้วก็กดสตาร์ท จบแล้วนะฮะ จากนั้นไปเราก็รอนะครับให้เวลามันครบไปนั่นเองนะฮะช่วงนี้นะครับจะได้ยินเสียงไมโครเวฟของเรานะครับมีเสียงดังเปาะเปาะแปะแปะเป็นเรื่องปกตินะฮะเพราะว่ากระเทียมเนี่ยกำลังทำงานของมันอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ โอเคตอนนี้ก็เก็บของกันก่อนแล้วกันนะครับ เก็บของให้เรียบร้อย ไมโครเวฟสมัยนี้นะฮะทำได้เกือบทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอุ่นผักแช่แข็งอุ่นเนื้อแช่แข็งนะครับทำให้มันสุกต้มน้ำอบมันฝรั่งทอดอะไรทำได้ทุกอย่างคุณผู้ชมครับเครื่องนี้เครื่องเดียวเนี่ยเอาอยู่เลยนะฮะ โอเคคุณผู้ชมครับใกล้หรือยังฮะ1 นาทีนะครับจับเวลาไปพร้อมๆกันแล้วกัน ทีนี้ก็รอเวลา โอเคคุณผู้ชมครับเวลาครบแล้ว1 นาทีนะฮะตอนนี้ได้กลิ่นกระเทียมเนี่ยหอมออกมาเลยเชียวนะฮะเหมือนกระเทียมเจียวเลยนะครับทีนี้ก็ทำการเปิดครับคุณผู้ชม แล้วก็นำนี่กระเทียมที่เราอุ่นเอาไว้เนี่ยนะครับออกมานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับคุณผู้ชม ถึงขั้นนี้นะฮะลองแตะดูก่อนว่ามันร้อนหรือเปล่า ไม่ร้อนมากพอจับได้นะครับหยิบออกมาไว้ข้างบนแบบนี้นะฮะ ปึ๊บ เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะครับทีนี้เนี่ยการปอกเปลือกกระเทียมเนี่ยรับรองว่าจะง่ายดายแบบสุดๆไปเลยคุณผู้ชมจับตาดูให้ดีๆเลยนะครับ นี่นะฮะ ผมนะฮะจะหยิบกระเทียมนะครับที่เพิ่งอบเสร็จเนี่ยออกมานะคุณผู้ชมครับจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าเปลือกของมันเนี่ยนะครับหลุดออกมาแทบจะหมดอยู่แล้วคุณผู้ชมนี่นะฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยเปลือกของมันเนี่ย หลุดออกมาหมดแล้วคุณผู้ชมผมไม่ต้องจับมาปอกเปลือกเป็นครั้งที่2เลยคุณผู้ชมเนี่ย จะได้กระเทียมที่มีเนื้ออย่างนี้นะครับ เรียบร้อยเลยโอ้โหผมมีคนปอกให้สดๆเลยคุณผู้ชมครับง่ายยิ่งกว่าอะไรดีหรืออย่างอันนี้เนี่ยนะครับแค่ผมสะบัดนิดเดียวปุ๊บ โอ้โหเปลือกก็หลุดออกไปได้อย่างง่ายดายเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมเอาไปปรุงอาหารแล้วหรือแม้กระทั่งชิ้นนี้ครับคุณผู้ชม ชิ้นนี้นะฮะดูเหมือนเปลือกจะเยอะมากเลยเนี่ยเปลือกมันก็ร่อนหลุดออกมา จนหมด ง่ายๆแบบนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะง่ายมากขนาดนี้เนี่ยเราก็เลยไม่ต้องจับกระเทียมเนี่ยเอาไว้เป็นเวลานานๆปลอกแบบจับนานๆจนมีกลิ่นเนี่ยมันติดมือเราไปนะครับ เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะปอกกระเทียมเสร็จแล้วโดยที่กลิ่นเนี่ย ยังไม่ทันติดมือเลยคุณผู้ชมสุดยอดมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมขอสรุปเลยก็แล้วกันนะฮะว่าสำหรับการวิธีอะไรนะครับที่สามารถทำให้เราปอกเปลือกกระเทียมได้โดยไม่ต้องสัมผัสให้มีกลิ่นเนี่ยติดมือของเราไปนะครับทำได้ไม่ยากเลยนะครับขั้นตอนที่1นะฮะให้เราหยิบกระเทียมขึ้นมาหั่นนะครับบริเวณด้านหัวและด้านท้ายของกระเทียมอย่างละนิดนะครับเสร็จปุ๊บนี่นะครับนำกระเทียมเหล่านั้นนะฮะไปใส่ไว้ในเตาอบไมโครเวฟนะครับตั้งเวลาประมาณสัก1นาทีด้วยกันให้มันอบจนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับจะพบว่าเฮ้ยกระเทียมของเราเนี่ยนะครับเปลือกของมันเนี่ยนะฮะล่อนออกมาเองได้โดยไม่ต้องแกะเปลือกกระเทียมแต่อย่างใดนั่นเองนะครับเพียงแค่นี้นะครับมือของคุณก็จะสะอาดปราศจากกลิ่นกระเทียมแล้วละครับคุณผู้ชม สรุปเลยแล้วกันนะครับว่าวิธีการปอกเปลือกกระเทียมนะฮะโดยที่ไม่ให้มือของเราเนี่ยไปสัมผัสกระเทียมมากจนเกินไปจนมีกลิ่นติดมือเนี่ยนะครับทำได้ไม่ยากเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เรานำกระเทียมมานะครับเอามีดเนี่ยนะฮะหั่นกระเทียมออกไปทางด้านหัวและด้านท้ายอย่างละนิดนะครับหลังจากนั้นนะครับนำกระเทียมที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับเอาไปใส่ไว้ในเตาอบไมโครเวฟนั่นเองนะครับแล้วตั้งเวลา1นาทีด้วยกันนะครับให้ความร้อนกับมัน1นาทีเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับพอนำออกมาเนี่ยเราจะพบได้เลยว่าเปลือกกระเทียมเนี่ยนะครับมันได้ล่อนหลุดออกมาจนหมดแล้วนะครับจนเราเนี่ยไม่ต้องไปเสียออกแรงนะฮะหยิบเปลือกกระเทียมออกมาแม้แต่อย่างใดเลยนะครับเพียงแค่นี้นะครับคุณก็จะได้กระเทียมที่พร้อมปรุงอาหารนะฮะโดยไม่ต้องใช้มือของคุณเนี่ยปอกกระเทียมเองเลยละครับคุณผู้ชมสุดยอดไปเลย คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าเตาอบไมโครเวฟเนี่ยนะครับมันทำงานกันยังไงเตาอบไมโครเวฟนี่นะครับจะมีอุปกรณ์อยู่ตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยสร้างคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่สูงขึ้นมาครับแล้วเมื่อเราเนี่ยนะครับนำอาหารเข้าไปไว้นะฮะไอ้คลื่นแม่เหล็กเหล่านี้นะครับจะไปทำให้อนุภาคของอาหารเนี่ยนะครับมันสั่นอย่างรวดเร็วนะครับและเกิดการเสียดสีจนเกิดความร้อนในอาหารขึ้นมานั่นเองนะครับเราจึงสามารถนำอาหารต่างๆเนี่ยนะครับไปอุ่นในเตาอบไมโครเวฟได้นั่นเองครับคุณผู้ชมง่ายๆเพียงแค่นี้นะครับคุณก็จะไม่ต้องมีกลิ่นของกระเทียมเนี่ยติดมือเวลาปอกกระเทียมอีกต่อไปแล้วนั่นเองนะคุณผู้ชมครับเอาละฮะเวลาของผมในวันนี้เนี่ยก็หมดลงแล้วนะครับคุณผู้ชมกลับมาเจอกับผมนิวนนท์เมธคนนี้ได้ใหม่ที่นี่เลยนะครับกับรายการ Does it really work นั่นเองนะครับหรือคุณเนี่ยยังสามารถรับชมสาระดีๆของรายการเราเพิ่มเติมได้อีกมากมายเลยนะครับที่ www.mthai.com/lifeschool นั่นเองนะครับส่วนครั้งต่อไปเนี่ยจะมีเรื่องราวอะไรมาฝากกันอีกนั้นต้องรอชมพร้อมๆกันนะครับแต่ในวันนี้นิวขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ